ชุมชนเอ่อ Community Isolate หรือว่าการแยกกักในระดับชุมชน นะครับท่านใดเห็นด้วยขอให้ยกมือขึ้นครับ ผมถามด้วยยกด้วย ครับ
เจษฎา โอ้โหเสียงใสแล้ว ไม่ไกลเลยเนอะไม่ต้องกลัวเนอะก็เดี๋ยวเราไปกักตัวที่นู่นก็เหมือนอยู่ที่โรงพยาบาลสนามที่เราไปอยู่นั่นแหละ นะครับก็เดี๋ยวหมอจะเข้าไปดูแลวัดไข้ทุกวัน
ก็เป็นสถานการณ์ด้วยแล้วก็เป็นแนวโน้มของที่จะต้องรับนโยบายจากส่วนกลางก็คือเอาคนที่ป่วยที่รักษาแล้ว เจ็ด วัน สิบ วันมาทำ HomeIsolation ที่บ้าน สภาพบ้านแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน อย่างบ้านนี้ ถ้ากลับมาครบนะครับก็จะมีคนป่วยสามราย บ้านนี้ก็จะมีคนป่วยสองราย แล้วก็จะมีคนที่กักตัวอยู่ ซึ่งก็ต้องแยกกันอีกว่าจะยังไงว่าจะดูแลไม่ให้มาเจอกันไม่ให้มาทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งยาก มันมีปัญหาก็คือตรงที่เกิดคลัสเตอร์ที่สามพรานคลัสเตอร์ที่ดอนตูมนะครับเคสเจษดาครับนอนบ้านสามคืน คุณเจษดาเนี่ยโทรหาผมว่าหมอเมื่อไหร่จะได้เตียงเราก็ประสานให้โรงพยาบาลตลอดกำลังประสานอยู่กำลังประสานอยู่ มันเป็นธรรมดาครับที่คนกลัว แล้วก็จะเกิดการบูลลี่ว่าเอ้ยทำไมหมอไม่เอาคนนี้ไป อย่างบ้านนี้นอนสองคืน เด็กเนี่ยมีอยู่เคสหนึ่งก็นอนคืนหนึ่งกว่าจะได้ไปโรงพยาบาลแต่ว่าก็ต้องมีการตรวจตลอดว่าเอ้ยคุณมีอาการไหมแล้วก็ต้องเฝ้าระวัง แต่อนาคตที่ห่วงที่สุดก็คือ พอพื้นที่ในนครปฐมครับอำเภอดอนตูมมันมีคลัสเตอร์สามพรานมีคลัสเตอร์นครชัยศรีมีคนที่อยู่ในพื้นที่พวกนี้เข้ามาทำงานที่โรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ของเราด้วยอ่าเราก็จะโดนลูกไฟกระเด็นจากตรงนั้นมา
ส่วนที่จะต้องทำแต่งเติมเพิ่มเติมก็คือสร้างรั้วรอบรั้วรอบขอบชิดให้ชัดเจน แล้วก็ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เป็นกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อส่องดู
ครับ
นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัย คนไข้ที่ไม่ถูกกักเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ประจำตัว สอง อย่างหลักๆ ก็คือเครื่องวัดไข้กับอีกสองเครื่องวัดออกซิเจนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไข้รู้สึกเหนื่อยเพราะมันเกี่ยวกับปอดนะครับก็เสียบออกซิเจน sat ก็วัดค่าขึ้นค่าขึ้นเท่าไหร่ก็ไปส่งกับกล้องโทรศัพท์ส่งไปที่โรงพยาบาลก็จะเห็นเลยว่ามันเหนื่อยจากค่าออกซิเจนต่ำจริงๆ หรือเหนื่อยจากภาวะอารมณ์ก็ถ้าระยะทางจากตำบลบางปลาไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลบางเลนเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก ห้า นาที การเดินทางรถระบบส่งต่อ ถ้ามีเคส emergency ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถมาได้ทันทีภายใน ห้า นาที โรงพยาบาลบางเลนสามารถมาเลย
เนี่ยมันต้อง
เดี๋ยวต้องแยกไปคือถ้าเกิดได้ได้รับการอนุเคราะห์จาก
แค่มาติดตามกันเอ๊ะเดี๋ยวอยากเรียนอะไร